นารายพันธ์พร้อมภาพยนตร์ชีวประวัติเขาคิชฌกูฏตำนานหลวงพ่อเขียนเทพเจ้าเขาคิชฌกูฏซื้อได้ที่นี่ใครเป็นคนค้นพบของรอยพระพุทธบาทจากเรื่องจริงที่กล่าวขานกันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันท่านเป็นใครมาจากไหนในชีวประวัติหลวงพ่อเขียนวันนี้ในรูปแบบ VCD และนำแสดงโดยกรุงศรีวิไลฤทธิ์ลือชายอดชายเมฆสุวรรณตรีเพชรนารายพันธ์และทีมงานนักแสดงตำนานเขาคิชฌกูฏคุณเป็นเจ้าของหรือยังแผ่นละ100 บาทเท่านั้นรายได้การกุศลโครงการนำวัดเข้าสู่บ้านสร้างวิมานในครัวเรือนเด็กที่ด้อยโอกาสทางการศึกษา
ชีวประวัติ ท่านพระครูธรรมสรคุณผู้รู้
รับข่าวสารเรื่องที่ท่านต้องการรู้ศักดิ์สิทธิ์อย่างไร ทำไมมีคนมามากมาย ไหว้รอยพระพุทธบาท เพื่ออะไรผ้าแดงมีอะไรคนไปกราบไหว้ทำไมต้องเขียน นมัสการรอยพุทธบาทเทพเจ้าแห่งเขาคิชฌกูฏเพื่อสิริมงคล สร้างบุญบารมีให้กับชีวิตสมัครสมาชิกรับข่าวสารผ่านมือถือสมัครบริการฟรีโดยท่านกดดอกจันตามด้วยหมายเลข 474155501 และกดโทรออก
ไพรน้ำมันว่านแผนโบราณเทพเจ้าเขาคิชฌกูฏจันทบุรีจากตำราแผนโบราณเก่าแก่รวมว่านสมุนไพรหลายชนิดมีคุณภาพคุณประโยชน์รู้จักกันนานสมุนไพรน้ำมันว่านท่านพ่อเขียนเทพเจ้าเขาคิชฌกูฏตราเทพเจ้าเขาคิชฌกูฏคุณภาพดีมีคุณประโยชน์กองทุนหนึ่งใจให้ธรรมะสนใจติดต่อสั่งซื้อโทร 085 085 3553 หรือส่ง SMS พิมพ์ S เว้นวรรคตามด้วยข้อความส่งมาที่ 474 1333 ได้ทุกเวลา